ผู้รู้ออกมาจากจิต ผู้รู้ดูจิตเจ้าของ จิตอันหนึ่ง ผู้รู้อันหนึ่ง ผู้รู้จะตามดูจิต ผู้รู้จะเกิดปัญญา นั่งทางในแล้วเห็นอะไร ธรรมรักษาผู้เขียนประพันธ์ ในทางจาริกธุดงค์สมัครเล่นของคณะผู้เขียน ชั่วระยะเวลาไม่กี่วัน อาจกล่าวได้ว่าเกือบทุกแห่งที่เราจะแวะปักกลด ได้มีโยมมาถามกันอยู่บ่อยๆ ท่านนั่งทางไหนแล้วเห็นอะไรบ้างไหม ที่ว่าเห็นน่ะ หมายความว่ายังไง ที่เขาว่าเห็นเลขเห็นนรกเห็นสวรรค์น่ะ พวกนั้นล่ะ อ๋อ อาตมาไม่ได้นั่งเพื่อจะมาดูตัวเลข ดูนรก ดูสวรรค์หรอกโยม อ้าว โยมจ้องหน้า แล้วท่านนั่งดูอะไรล่ะ อาตมานั่งดูกิเลสในตัวเองนะสิโยม นั่งดูมันทำไมกิเลส มันน่าดูนักหรือ ท่านนี่ก็ประหลาดพิลึก มีแต่คนเขาเกลียดกิเลส ท่านกลับนั่งดูกิเลส อุ๊ย ขำจะตาย <laughs> พูดแล้วก็หัวเราะคิกคัก เหมือนกับว่ามันน่าขันเสียเต็มประดา คืออย่างนี้โยม ผู้เขียนพูดแล้วก็ยืดหลัง ซึ่งงอยังกับเป็นกุ้งเผาให้ตรง เราดูเพื่อจะละมัน อาตมามิได้พิศวาสขาดใจกับกิเลสตัณหามันนักหรอกโยม แล้วละได้หมดหรือยังล่ะ มันจะหมดได้ง่ายๆหรือโยม ถ้ามันละได้ ป่านนี้พระอรหันต์ก็มีเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้วโยม พ่อ แล้วไม่เห็นเลขเด่นๆหลงเข้ามาบ้างหรือ พูดวนไปวนมา โยมก็หวนเข้ามาหาเลขเด็ดจนได้ ขอบอกโยมตรงๆว่าการนั่งทางในดูเลขเด่นของอาจารย์ต่างๆนั้น เป็นเรื่องของพวกหลอกลวงกันทั้งเพ ที่เขาแม่นจริงๆนะมีนะท่าน ฉันเคยเห็นมาแล้ว ท่านให้ตรงเพงเลย แล้วโยมเอาไปแทงถูกหรือเปล่าล่ะ ฉันไม่กล้า คิดแล้วยังเสียดายไม่หาย ฉันบอกใครใครคนอื่นรวยไปหลายคนแล้ว ความจริงมันมีอยู่ว่า อาจารย์บางคนให้ตัวเลขตรงบางคนให้เลขปริศนา ที่ให้เลขตรงก็ให้แต่ละคนไม่เหมือนกัน และใน100 คน พันคน ก็มักจะมีคนถูกเข้าบ้างเป็นธรรมดา ส่วนเลขปริศนานั้นก็แล้วแต่ ถ้าอาจารย์แม่นจริง ท่านก็ไปซื้อ รวยก่อนเราแล้วจริงไหมโยม แต่เขาว่าพระธุดงค์นี้ให้หวยแม่นจริงไหมท่าน พระธุดงค์ให้หวยน่ะ ไม่ใช่ธุดงค์แท้หรอก เป็นธุดงค์หาลาภ จะไปแม่นยำตำบอนอะไร กิเลสตัณหาออกเต็มตัว โยมนี่ก็ยากจน หากินเท่าไหร่ก็ไม่รวยสักที ท่านช่วยโปรดสักครั้งเถอะ ได้เลขตรงๆ แทงอีกทีเดียว แล้วจะเลิกอย่างเด็ดขาดเลยท่าน โยมยากจนก็ควรจะสำรวจตัวเองดูว่า โยมยากจนเพราะอะไร จนเพราะว่าไม่มี หรือเพราะมีแล้วไม่พอ ทั้งสองอย่างนี้การแก้ก็ต่างกัน นอกจากนี้เราจะต้องอุดรูรั่ว เช่นเหล้า บุหรี่ ของเสพติดต่างๆ ทุกวันนี้รายจ่ายของคนเราที่จำเป็นแก่ชีวิตจริงๆ มีไม่มากนัก ถ้าตัดส่วนที่บำเรอออกไปเสีย ให้มีแต่ส่วนที่เรียกว่าบำรุงเพียงอย่างเดียว คนเราก็ไม่ต้องเป็นทาสสังคม ถ้าคนเราจะรู้จักสิ่งที่เป็นประโยชน์ และใช้จ่ายอย่างประหยัด ชีวิตก็ไม่อัตคัดขัดสนหรอกโยม นึกว่าสงสารโยมเถอะ โยมยังดื้อต่อไป เมื่อหมดหนทางที่จะโปรดกันได้แล้ว ก็เหลือแต่เพียงนั่งหลับตาซะ แกเบื่อแกคงกลับไปเอง ปรากฏว่าได้ผล ลืมตาขึ้นมาอีกที แกกำลังหันหลังกลับไปแล้ว เฮ้อ โล่งงอกไปที คำพระสอน หลวงปู่ดูลย์อตุโล วัดบูรพาราม จังหวัดสุรินทร์ คนที่พูดโกหกได้ ก็หมายถึง เป็นคนไม่อายต่อบาป ก็ทำได้ทุกๆอย่าง บรรดาเรื่องชั่วทั้งปวง สืบหาพระเครื่องดี พระสมเด็จหลวงปู่หินวัดระฆัง กรุงเทพมหานคร พิมพ์ใหญ่ ปี 2482 ถึงปี 2521 พระครูสังฆรักษ์หิน อินทวินโย หรือหลวงปู่หิน เรียกตามตำแหน่งฐานานุกรม ในพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธินายก หลวงปู่นาคว่า พระครูสังฆรักษ์หิน หลวงปู่หินเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่รูปหนึ่ง ของวัดระฆังโฆสิตาราม นายหิน นามสกุลสุขเกษม เกิดเมื่อ 9 พฤศจิกายน 2442 ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น 7 ค่ำเดือน 12 ปีกุล เวลาประมาณ 18:30 น.ที่จังหวัดปริแวง ประเทศกัมพูชา บวชเป็นสามเณร 15 ปี ภายหลังได้ลาสิกขาบท มาช่วยโยมมารดาบิดา มาประกอบอาชีพอยู่พักหนึ่ง และได้ทำการอุปสมบทใหม่อีกครั้ง อายุ 21 ปี ณ พัทธสีมา วัฒนาคัน ตำบลจาง อำเภอตะแบง จังหวัดปริแวง ประเทศกัมพูชา พระรัตนาวงศาเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์แรมเป็นพระกรรมวาจา พระมงคลเถระเป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังจากออกพรรษาแล้วท่านได้เดินทางไปศึกษาหาความรู้ในทางไสยศาสตร์ และขั้นแรกคือการเรียน ลงเลขยันต์ตีนิสิงเห มีอุปเทศสารพัดซึ่งหลวงปู่หินใช้ได้ผลมามาก หลวงปู่หินท่านมีความมุ่งมั่นในการเรียนวิชาไสยศาสตร์มาก เดินธุดงค์ลุกขมูลตามป่าดงดิบประเทศพม่า พระตะบอง นครวัด ได้ร่ำเรียนวิชาการต่างๆมากมาย ฝึกฝนกับพระคณาจารย์ต่างๆ การอบรมเสร็จสิ้น เมื่อเดือน 12 ปี 2465 หลวงปู่หินได้เดินธุดงค์มาเรื่อยๆ ตามตะเข็บชายแดนของประเทศไทย มายังกบินทร์บุรี นครนายก และได้เดินมานมัสการพระพุทธบาทสระบุรี ท่านเดินทางกลับไปประเทศพม่า โดยใช้เส้นทางกลับทางวัฒนาคันตามเดิม คือวัดที่ท่านบวชแต่ครั้งแรก ในระหว่างนั้นท่านก็หมั่นปฏิบัติธรรมกรรมฐาน จนได้ชื่อว่าเป็นพระที่เชี่ยวชาญทางกรรมฐานท่านหนึ่ง ทุกครั้งที่ท่านออกพรรษา ท่านจะออกธุดงค์ตลอด ไม่ค่อยอยู่วัด ออกธุดงค์ไปเรื่อยๆ เวียงจันทร์ หลวงพระบาง ย้อนกลับมาเมืองไทย แล้วกลับประเทศพม่า ครั้งหนึ่งหลวงปู่หินมีประสงค์จะเดินทางรุกขมูลไปยังประเทศอินเดีย แต่แล้วเป็นจุดหักเหของชีวิตของท่าน พระเพื่อนที่ร่วมเดินทางของท่านเกิดป่วยกลางป่าลึก ในระหว่างทางจึงได้เดินทางมาที่เมืองไทยทำการรักษาตัว ในที่สุดพระรูปนี้มรณภาพลงที่จังหวัดตาก ในเวลานั้นใกล้เวลาจะเข้าพรรษา หลวงปู่หินจำต้องจำพรรษาที่จังหวัดตาก1 พรรษา หลังจากนั้นหลวงปู่ก็เดินธุดงค์ต่อไปที่จังหวัดเชียงใหม่ เลยเข้าไปประเทศพม่า และต่อมาท่านเดินทางมาที่จังหวัดสุโขทัย พักอยู่ที่วัดพุทธปราง อำเภอสวรรคโลก 2 เดือน และออกธุดงค์มาเรื่อย จนถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้พบพระอุปัชฌาย์เทพ ซึ่งเป็นพระเพื่อนมาแต่เดิม เป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดทางหลวง ตำบลปลายกัด อำเภอบางซ้าย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านจึงพำนักที่นั่น และช่วยดำเนินการสร้างเสนาสนะสงฆ์ ตลอดจนวิหารและศาลาฟังธรรมต่างๆ จนลุล่วงท่านได้อยู่วัดทางหลวงเป็นเวลา 11 พรรษา หลวงปู่หินได้ร่ำเรียนวิชาไสยศาสตร์แถบนี้มากต่อมาก แม้กระทั่งหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อตวนวัดกล้วย ซึ่งต่อมาเป็นพระสหายทางสมิกธรรม ประวัติการร่ำเรียนวิชาทางไสยศาสตร์ของท่านว่า ร่ำเรียนกันมากับพระอาจารย์ท่านใดนั้นมิอาจบรรยายได้ เพราะหลวงปู่หินท่านออกธุดงค์เพียงรูปเดียวในระยะหลัง ต่อมาในปี 2478 ท่านได้รับทราบถึงกิตติศักดิ์ของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี เกิดมีความศรัทธาอย่างแรงกล้า จึงตัดสินใจเดินทางมายังวัดระฆังโฆสิตาราม กรุงเทพมหานคร และเข้ากราบนมัสการพระเทพสิทธินายก หรือหลวงปู่นาค ขณะนั้นหลวงปู่นาคดำรงตำแหน่งพระราชโมลี เจ้าอาวาสแห่งวัดระฆัง สนทนาธรรมเป็นที่ถูกอัธยาศัยยิ่งนัก หลวงปู่นาคจึงได้ชักชวนให้อยู่จำพรรษาณวัดระฆังเสียที่นี่ คณะสามซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของวัด ปัจจุบันเป็นโรงเรียนโฆสิตสโมสร ในสมัยนั้นทางสำนักวัดระฆังได้เปิดอบรมกรรมฐานและวิปัสสนา หลวงปู่นาคก็ได้แต่งตั้งหลวงปู่หินมีหน้าที่ช่วยเหลือในกิจการสงฆ์ของทางวัดตลอดมา ไม่ว่าพัฒนางานก่อสร้างทำนุบำรุงต่างๆ สมัยนั้นมีแต่แรงงานพระในผ้าเหลืองล้วน หลวงปู่หินเป็นช่างควบคุมเองทั้งหมด ไม่ว่าครั้งใดคำปฏิเสธนั้นไม่เคยหลุดจากปากท่านเลย กับการก่อสร้างวัดวาอารามต่างๆหลายวัด แม้ในบางครั้งท่านไม่มีเงินพอที่จะช่วย ท่านก็นำพระผงของท่านมามอบให้ประชาชนได้บูชากัน เพื่อนำเงินไปใช้ในการก่อสร้างนั้นๆ เป็นเจตนาที่บริสุทธิ์โดยแท้ การสร้างพระผงต่างๆของหลวงปู่หิน แห่งวัดระฆังนั้น ดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้น หลวงปู่นั้นมีความศรัทธาต่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตมาก หลวงปู่ท่านพยายามเสาะแสวงหาพระสมเด็จมาสะสมไว้ ทั้งที่แตกหักและชำรุด จนมีจำนวนมากพอแก่ความต้องการ ท่านจึงนำมาโขลกเป็นผง นอกจากนี้แล้วท่านยังได้ยัดผงปิลันจากกรุ มุมพระอุโบสถด้านทิศใต้ ผงจากกรุวัดสามปื้ม ผงสุริบาท และผงตีนสิงเหที่ขาดมิได้ การสร้างพระพิมพ์ของหลวงปู่นั้น เริ่มตั้งแต่ปี 2482 ถึงปี 2515 จำนวน 8 รุ่นด้วยกัน โปรดติดตามตอนต่อไป